มาค่ะ เราเจอความสวยงามที่อยู่รอบสวนตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ นี่ ไปดูต้นอัลมอนด์ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้อัลมอนด์กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็ต้นนี้เพิ่งสังเกต ปีที่แล้วไม่มีดอก ปีนี้มีดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกัน ใครที่เคยเห็นดอกซากุระนะคะ ก็อาจจะนึกภาพเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องไปญี่ปุ่นนะคะ เราก็สามารถที่จะมีอัลมอนด์สวยมากทุกคน มองไกลๆคือสวยเป็นต้นแบบพุ่ม ต้นใหญ่เลย เราก็บุกมานะคะ พื้นที่แถวนี้ พื้นที่ว่างเปล่านะคะ นี่ วันนี้ฟ้าก็สวยสวย มาค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ตรงนี้คือต้นมะเดื่อนะคะ แล้วก็นี่อัลมอนด์หนึ่งต้น ต้นต้นเล็กอยู่ตรงนี้ เขาก็ปลูกทิ้งขว้างไว้อย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีใครมาเก็บเม็ดอัลมอนด์หรอก แต่ว่าก็เหมือนกับเป็นต้นไม้ที่มันทนน่ะนะ มันทนมันอยู่ทนร้อนทนหนาว นี่ โอ้โหอันนี้ต้นเล็กนะคะ แสงมันอาจจะสะท้อน อ่ะ นี่ ต้นนี้ต้นเล็ก อาจจะมองไม่ชัด ตอนนี้ได้ยินเสียงหึ่งเลยนะ เสียงหึ่งนี่คือเสียงผึ้งนะคะ หึ่งเลย เข้ามาตอมดอกอัลมอนด์นะคะ นี่ มาดูใกล้ๆ นี่ นี่ต้นนี้ดอกสีขาว สวยมากเลย โอ้ยทุกคน นี่มีผึ้ง อุ้ยเสียงได้ยินเสียงไหม หอมด้วย อุ้ยเสียง เสียงผึ้งหึ่งเลย นี่ อ๋อย เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีลูกเราจะมาชิมลูกเขานะคะ ลูกเขากินได้เหมือนมะม่วงอ่อนเลย นี่ โอ้ยดอกสวยมาก นี่ไงคะ นี่อัลมอนด์เห็นไหม เนี่ยเม็ดอัลมอนด์ แล้วก็กระเทาะข้างในก็เป็นอัลมอนด์ อัลมอนด์ที่เราทานกันนั่นแหละ อุ้ย คนดอกสีสวยมาก เป็นห้ากลีบนะคะ แล้วก็มี อ่า เกสรข้างใน เล็กๆนะคะ ปลายกลีบด้านในเขาก็จะเป็นสีชมพู นี่ เห็นไหมสวยไหม สวยมาก ทุกๆปีนะคะ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เขาก็จะเริ่มบานนะคะ บางพื้นที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง เขาปลูกเป็นภูเขาเลย แล้วก็ภูเขาลูกนั้นมองไกลๆก็จะเป็นสีชมพู เป็นสีขาวเลยนะคะ สวยงามมาก สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะคะ สำหรับพื้นที่ที่เขาแบบเป็นไร่อัลมอนด์นะคะ แล้วก็ในสวนสาธารณะที่ที่มาดริดนะ เขาจะมีแบบโอ้โหคนไปถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แต่อันนั้นไม่เคยไปนะคะ แค่นี้ก็รู้สึกเนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้วอะดูสิ เนาะเห็นไหมโอ้ย สุดยอดเลย นี่ โอ้โห ซากุระของสเปนนะคะ ดอกอัลมอนด์ นี่ ต้นนี้ มองไกลๆเขาจะแบบสวยมาก เห็นไหม เอ้ย นี่นะคะ ต้นอัลมอนด์ เดี๋ยวจะมีอีกต้นหนึ่งที่ดอกเขาจะไม่ได้เป็นสีสีขาวแบบนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งดอกจะออกสีชมพูเข้มกว่านี้ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เขายังออก เขายังบานไม่หมด เดี๋ยวจะรอให้เขาบานเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ต้นนี้คือแบบ โอ้ยสวยมาก โอ้ยแล้ววันนี้ฟ้าก็สวยด้วย แล้วตัดกับดอกอัลมอนด์แบบนี้ โอ้โห สวยจริงๆ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย